ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ไอเดียเต็มหัวใจพร้อมลุยมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียว ไม่มีเงินทุน อยากขายของออนไลน์ อยากเปิดร้านขายข้าว อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่พอคิดถึงเรื่องเงินหมุนเมื่อไหร่ หัวก็หมุนตามไปด้วย แล้วต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ เราลองทำได้แล้วไม่เจ๊ง แต่จริงๆไม่มีสูตรตายตัวหรอกครับ แต่มีวิธีคิดง่ายๆ ที่จะทำให้เราทำแล้วไม่พังหรือเจ๊ง เงินหมุนก็คือเงินลงทุนที่เราใช้ก่อนที่จะได้รายได้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง ค่าเช่าที่ ค่าสต็อก ค่าขนส่ง สมมุตินะครับเราเปิดร้านขายข้าวเราก็จะต้องเตรียมนะครับค่าเช่าที่ 10,000 นะครับหรือในส่วนของวัตถุดิบสัก 2,000 นะครับค่าอุปกรณ์ประมาณสัก 5,000 เนาะนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราก็ควรจะต้องมีเงินสำรองไว้นะครับในการหมุนเนี่ยสักประมาณสัก 30,000 บาทในช่วงเดือนแรกๆนะครับซึ่งโดยสูตรปกติทั่วไปเนี่ยเราควรมีประมาณสัก 3 เดือนเนาะของรายจ่ายหรือรายได้นะครับที่เราจะต้องเตรียมไว้นะครับสำหรับตรงที่ว่าลูกค้ายังไม่ค่อยมานะครับแล้วก็รายได้ยังไม่ค่อยคงที่นั่นเองแต่ถ้าเพิ่งเริ่มจริงๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินหมุนในหลักแสนก็ได้เนาะนะครับขอให้มีเพียงพอนะครับสำหรับหมุนในช่วงเดือนแรกๆโดยไม่เดือดร้อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นมานะครับตามยอดขายนะครับที่เข้ามาเรื่อยๆแต่ละเดือนนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยครับหนึ่งข้อก็คือว่าเราต้องบริหารเงินให้ดี หมายความว่าแยกกระเป๋านะครับที่เป็นกระเป๋าของเงินหมุนนะครับแล้วก็แยกกระเป๋าที่เป็น ส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับในชีวิตประจำวันอย่ามาปนกันเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้เกิดการสับสนเนาะแล้วก็เวลาหมุนนะครับทำให้เรางงว่าเอ๊ะแล้วเงินมันหายไปไหนหมดนะครับซึ่งการแยกกระเป๋านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่แนะนำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะทำธุรกิจครับสำหรับเคล็ดลับนะครับที่มาฝากทุกคนวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับการทำธุรกิจนะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้รวยก่อนเนาะสำคัญเลยนะครับคือว่าเราต้องวางแผนนะครับให้ดีนะครับก่อนที่จะรวยนะครับก็จะได้ไม่เจ๊งนะครับตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำนะครับแล้วก็ สำหรับใครนะครับที่มีความฝันนะครับขอให้ฝันไม่หยุดหมุนนะครับแล้วก็ขายดีนะครับไปพร้อมๆกันไปด้วยกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้เงินไว้หมุนนะครับขอแนะนำนี่เลยครับแอป FINNIX อนุมัติไวสุดใน 5 วินะครับกับวงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับไม่ต้องใช้สลิปนะครับไม่ต้องค้ำนะครับแล้วก็อาชีพไหนนะครับก็สามารถสมัครได้นะครับโหลดแอปแล้วนะครับไปสู้เลยครับสู้